ฉันมีกาน้ำเด็กไป กับกอบฟืน ไม่เคยไป ตั้ง ดา มา แล้ว น่าส
หมาแก้วน้ำใครอ่ะ
ที่มากอ่ะ
เหรอ
เขาเต็มร้อยอ่ะพูดง่ายๆมีทุกชนิดอ่ะเราอ่ะ
เราถ่ายรูปคู่อันนี้สวยว่ะให้หาเรือตกปลาลำไหม
เฮ้ยนนอันนู้นสวยกว่าอีก
เออเป็น ลำนู้นเป็นเจ็ตโบ๊ทลำใหญ่
ไหน Bigger than this มันเรือสมัยโบราณที่มันไปแข่งกัน
I have I have for fishing, but in the marina, not here.
จะมีลำเรือยอชต์มีเรือยอชต์อีก
อ๋อมารีนา
This this for this good for uh,
ลำใหญ่
โอ้ลำนี้ สวยว่ะ
this uh, jet, and if you need go,
เครื่องเจ็ตมันไม่ใช่
กินน้
มันไม่มันไม่ใช่เครื่องเอา
เครื่องเอาบอร์ด
yeah,
บอร์ด
this the
shallow water you can go with shallow water.
yeah, this two engine for jet and this one engine. But jet you can go.
ำก็
And this
อันนี้มัน
อันนี้ใช้น้ำท่วมดีครับแล้วก็เราไปบรรทุกไปแล้วก็เอาเจ็ตออกได้
uh, for uh, you can take and go up.
จะมี
เออเข้ามานึกว่าที่จอดเรือ
เดี๋ยวดูรถรถสองคันนั่นก็โดนเท่าไหร่แล้ว
ไปดูรถเลย
เลย
ที่ไปร้อยเอ็ดมาไปจม มันจะเป็นเบาะข้างใน
ประมาณ
เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กได้ปะวะเสียบปลั๊กเปิดไฟได้ไหม
Very important.
แต่เรื่องศพเราก็จะไปเอาที่ของเฮียเจียงใช่ครับ แต่เรื่องอุบัติเหตุอุบัติเหตุเนี่ยเราลงใช่ครับได้ทุกลำได้ทุกลำหมด ก็อย่างผมนะครับผมเป็น ตัวแทนหัวหน้าชุดกู้ภัยทางน้ำของสว่างบริบูรณ์พัทยานะครับแล้วก็ เป็นผู้ดูแลอุปกรณ์ช่วยเหลือกู้ภัยทางน้ำทั้งหมดในในของสว่างบริบูรณ์พัทยาโดยเราจะมีการช่วยเหลือประดาน้ำค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำหรือช่วยเหตุฉุกเฉินบนผิวน้ำนะครับเราก็จะมี สปีดโบ๊ทของมูลที่เราแล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือเจ้านายเป็นผู้สนับสนุนหลักของชุดปฏิบัติการทางน้ำเราเนี่ยท่านคุณทาเมียนะครับที่สนับสนุนอุปกรณ์เราในเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่องจาก ให้การทำงานว่องไวเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ส่วนตัวของเจ้านายเนี่ยที่เข้ามา support ทีมของเราเนี่ยเจ้านายผมเป็นคนรัก ในการการช่วยเหลือกู้ภัยนะครับช่วยเหลือกู้ภัยทางน้ำเเป็น rescue ของประเทศไทยอะไรเงี้ยเจ้านายเห็นภาพแล้วก็ชอบชื่นชอบนะครับแล้วค่อยเข้าเลยเข้ามาช่วยเหลือซื้ออุปกรณ์เท่าเท่าที่ซื้อมาช่วย support เราเนี่ยก็จำนวนมากนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือเราในทีมเรานะครับ
เขาหมดบอกว่า
คุณทาเมียหรือเป็นเจ้านายเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยก็เหมือนเราครับเราเป็นอาสาสมัครก็เหมือนเจ้านายผมคุณทาเมียก็เป็นอาสาสมัครก็คือเหมือนดีใจนะครับที่เข้ามาได้เข้ามาช่วยเหลือความภูมิใจเราคือเรามีเงินนะครับเจ้านายมีเงินแล้วก็ซื้ออุปกรณ์เข้ามาช่วยเหลือประชาชนให้มันเกิดความว่องไวนะครับให้ชีวิตรอดเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับมีความเหมือนมีความมีเราได้ทั้งบุญได้ทั้งอิ่มบุญได้ทั้งมีความสุขที่เราได้ช่วยคนอย่างเงี้ยครับ
ให้ก็พูดความรู้สึกของเขาได้ครับที่เขาเข้ามาช่วยเหลือ
โอเคก็โอเค
I like I live I live in Thailand and uh, I love the Thai people and I help the Thai people. Some they help me for everything and good uh, country and uh, I support this and I volunteer too and uh, everybody happy.
ครับ